Kon และคิรัวจาก Hunter x Hunter จากฉากในมังงะและอนิเมะสู่โมเดล และนี่คือชิ้นส่วนนะครับผมของกอนและคิรัวประกอบไม่ยากเลยบอกตรงงานนี้คือเอาฐานมาวางครับผม เริ่มด้วยจากตัวคิรัวก่อนเลยดีกว่า เสียบตัวคิรัวไปกับฐานเลยครับผมเสียบง่ายมากไปก็จะเป็นแขนนะครับ แล้วก็มือของคิรัว เสียบมือเข้าไปเลยครับผมต่อไปก็จะเป็นหัวของคิรัวนะครับ เสียบเข้าไปครับผม แล้วต่อไปก็จะเป็นผ้าคาดเอวของคิรัวครับ ง่ายมากก็เสร็จไปแล้วครับหนึ่งตัวคิรัวต่อไปก็เป็นกรครับผมเอาฐานมาครับผม แล้วก็เป็นตัวกับหัวกรแค่นั้นเองนะครับผมเสียบตัวกรไปตรงฐานนะครับ จากนั้นครับก็เอาแค่หัวมาเสียบไปเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ตัวของกรเอาทั้งคู่มาประกบกันโอ้โห เป็นงานคู่ดูโอตามฉากในมังงะและอนิเมะนะครับเทลตัวฐานนะครับก็ทำมาเป็นหินแล้วก็หญ้าตั้งด้วยนะครับผมหญ้านี่คือแบบเหมือนของจริงเลยลายเสื้อผ้านี่ไม่ต้องพูดถึงให้ detail รายละเอียดเหมือนเป็นผ้าจริง ๆ มาเลยนะครับผมของทั้งคู่ครับทั้งกรทั้งคิรัวเลยคิรัวนี่คือแบบโอ้โหตรงเสื้อนี่เหมือนจริงมากๆ เหมือนเป็นเสื้อถักไหมอะครับและนี่ก็คือด้านหลังของทั้งคู่นะครับผม งานนี้มี run number ด้วยนะครับ ตัวนี้คิรัวเป็นตัวที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่กรเป็นตัวที่ ยี่สิบหก นะครับผมค่ายสกายนะครับเป็นอีกหนึ่งคู่หนึ่งที่น่าสนใจเก็บสะสมของสาย hunter นะครับผมกรและคิรัวใครเป็นสาย hunter ก็ห้ามพลาดแล้วบ้างงานเนี้ย